มันบ่เป็นตัวนี้ เลขที่ธูปงวดนี้มันเป็นนั่น อิหยังว่าสามหยังวะสามสองสี่บ่
ค่ะ
สามสองสี่นี่ว่าแม่นบ่
สามสองสี่บ่เลขธูป
เออ
แม่นแล้วนะ
สามสองสี่ สามสองสี่ล่ะ เพราะว่าผู้อันอันนี้บ้านนี้เขารถ
อ่าอันนี้
เขารถเฮ็ดคือดังรีบเนี่ยขึ้นไปทั้งเทิง ผู้นึงเขียนเลขอันนี้ให้นี่เขียนเลขกันหนึ่งหนึ่งสามตัวนี่ให้
อาเจ็ดหนึ่งสามตัวให้
เมื่อบานนี้ผู้ที่ ผู้เฒ่าผู้ที่สองอันให้อันปลาตายตัวหนึ่ง
ปลาตาย
เออปลาตายตัวหนึ่งเอาว่าซั่นเด้บอกคนเขาน้อยมีหยังให้ดอกว่าซั่นเอาปลาตายนี่ละตัวหนึ่งตายแล้วละเพิ่นว่า
แปดศูนย์
เออก็เลยเอาบาดลงมา ลงมาจากต้นโพธิ์ เอาก็ตีใส่ปลาไปเลยว่าตีใส่แปดศูนย์
แปดศูนย์เลยติ
เออแปดศูนย์ปลา
แปดศูนย์
ปลาก็เป็นแปดเนาะ
ตัวนึง เออแปดศูนย์ศูนย์แปด
ตายก็ศูนย์เนาะ
เก้าผู้เฒ่าก็เก้าเก้าก็สิเก้าศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปด
เก้าแปดศูนย์ทนตัวเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
เก้า
มันจะเป็นศูนย์เก้าอะไรอยู่บ่ศูนย์เก้า
เก้าแปดศูนย์
ปูมันก็เคยให้ฟันแม่นตีถือสามโตอยู่เด้เนาะปูเนาะ
ก็ได้ ขึ้น เออขึ้น
งอนมัน
ล่างคิดว่าคือว่าสิดอกเลขคือเลขตัวเก่ามาว่าเจ็ดเก้า ปลาก็เจ็ดอยู่ดีเนาะปลาก็เจ็ดอยู่ดีเนาะ
อืม
เออ นี่อยู่ล่างวะปูอ่ะ
ผู้เฒ่าที่เก้า
ผู้เฒ่าสองคน
เก้า
เพิ่นเอาใส่ใส่เอาเอาคือลิฟต์ก็เช่าขึ้นไปเทิงๆนี่ล่ะ เมื่อเมื่ออธิษฐานนั่นเขาเจ้ามาจุดธูปนี่ล่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปทั้งเทิงเทิงต้นโพ ขึ้นไปแต่เพิ่นได้เขียนเลขตัวนี้ให้ผู้เฒ่าคนหนึ่ง
หนึ่งสามตัวป่ะคะ
หนึ่งสามตัวให้
โอ้คือเป็นตาย้านแท้
ปาดเออบาดลงมาบาดลงมาแล้วแล้วเพิ่นเลยว่า ผู้เฒ่าคนหนึ่งอะเราโอ้ยก็น้อยมีหยังให้ดอกว่าซั่น เอาซะปลาตายตัวนี้ว่าซั่นปลามันตายแล้วล่ะเพิ่นว่า อ่า คือมันเลขกันที่ถูกมัน ตายแล้วบ่อันนี้กูไม่คิดอยู่ดิ
เลขที่ทูบตัวใดก็
สามหนึ่งเออสามสองสี่
สามสองสี่
สามสองสี่ฮะเลขงามเนี่ย
ก็
เลขขีดถูก
เลขดังแล้ว
เอาบ่แม่นอะไรเอ แอบมากเอาเราบ่เนาะกูให้เบิ่งเราบ่เนาะ เบิ่งเดี๋ยวกูเบิ่ง
ถ้าให้มัดละ
เบิ่ง
เจ้ แดงยังบ่ทันมาจักเที่ยเดือนสกาวทันมาไป
ยัง
มาแล้วค่ะพักกันมาแล้ว
มาแล้วนี่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้ตัวใด
ค่ะ ได้ตัวนี้ล่ะ
ขีดทูบมา
ได้กี่ทูบก็ได้อยู่มื้อนี้ก็เลยมาเป็นโค้งสุดท้ายอีกรอบนึง
สุดท้ายก็ยังได้ตัวเก่าอยู่บ่
ค่ะ
สองหนึ่งดิ
อ๋อเป็นแต่ยากมันเด้งได้สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
โอ้
เนาะ
มันออกได้เลยเนาะ
เจ็ดเก้า
งามอยู่ งามอยู่ ไปหาคนนั้นเอาเรื่องคนเกิดแห่งเก้าล้านเนาะ
บ่ เก้าล่างนะ เก้าล่างหรือว่าเก้าสอง
เก้าแปดแหละเรียกวิ่งคอยมันมาแปด
เก้าแปดบ่มาแปดบ่
ตัวเดียวเลย
เก้าแปดตัวเดียว
เจาะเลยมันขึ้นฟันดีพอ
อืมเขาเจ้าคือว่าเก้าแปดว่ามาก
เหลือแต่ให้สิว่ามา มากวันนี้ต้องมาก เก้าแปดหกแปดนี่เนียนเนียนรวด
แปด
อาจอาจเป็นหกก็ได้นะครับมันออกวันหกเหรอ
ค่ะ
ค่ะ ออกวันหยังเลข
วันศุกร์ออกวันศุกร์บ่
จากเด้อ
ออกวันศุกร์บ่ มื้อนี้วัน
วันศุกร์ละ
มื้อนี้วันพุธบ่เรื่องอังคาร มื้อนี้วันพุธเนาะ
พุธ
วันพุธ
พฤหัสศุกร์อืม
อืม อืม นี่เลขถูกดิ
เลขถูกอย่าอธิษฐานตัวนี้ละ ว่ามันสี่สองสามตัวเนี่ยวัวเห็นบ่
สี่สองสาม
เออนั่นละนี่ละ
สี่สองสาม
สามสองสี่ไล่ขึ้นไปก็ได้เนาะ
สองงวดแล้วแม่นบ่ครับ
อืม
นี่ละงวด
เขาเขาเจ้าได้สองงวดแล้ว
งวดนี่ละเขาเจ้าได้ มันซื้อว่าได้เนี่ยเลขกัน งวดที่สองมันได้ ยังล่ะห้าศูนย์เจ็ด งวดนั้นก็
หาหนึ่งเจ็ด
มันเข้ากับเลขไอ้ไอ้ไอ้นำหนึ่งอันนี้สิบเจ็ด
ดับแล้ว
หนึ่งเจ็ดห้างวดนี้งวดนี้งวดนี้ด้วยนี่งวดนี้เข้าตรงกับวุ้น
ตรงอยู่
เนี่ย
ตรงกับเลขดังเลขมาเขาเจ้า
ก็เรียกงามครับเด้
เลขเขาเจ้ามาสอง
อืม เนี่ย นี่เขาเจ้าถือหลายตัวจนเฮ็ดสลายจนแล้ว
สองสี่สองสาม
อืม
บ้านเขาเจ้าว่าขอมันได้ปูปูก็เลยขอ
อืม
เอา
กดกดอะไร
เลี่ยนเลี่ยนเออกดกลางเนี่ย
นี่ละ อืม
สี่สองสามสามสอง
อืม
ปูก็ฟันแม่นบ่ฟันดีบ่
สี่ สองสี่สองสาม
ฝันฝันดีจังว่านี่ละนี่เพิ่นบอกขึ้นไปเบิ่งเทิงๆคือมันเลขตัวนี้มันสิเป็นเลขเลขบนบ่คือจังไดนี่
ค่ะ
บาดนี้เห็นได้เลขตัวนี้เมื่อนั้นเราเพิ่นก็เพิ่นก็ในความฝันขึ้นนั่นล่ะ ก็เลยเพิ่นขึ้นไปเทิงๆต้นโพมาขึ้นไปเบิ่งแต่ไปเบิ่งไปเบิ่งเลขหนึ่งหนึ่งนั่น
ค่ะ
ผู้เขียนให้ก็เขียนหนึ่งหนึ่งให้บัด
ค่ะ
โอ้ย ลงมาว่าปลาตายให้ เออ
โอ้ย
อ๋อเขียนหนึ่งหนึ่งให้สามตัว
นั่นนี่ล่ะ อ่า
มันลงมาเพิ่นให้ปลาตาย
ไอ้ปลาตายก็ได้มาตีใส่ตัวนั้นน่ะแปดศูนย์
มา ปลาตายมาตัวหนึ่งอยู่จักตัวค่ะ
เออ นะ
ปลาตายจักตัว
ปลาตัวเดียวผู้เฒ่าสองคน
ปลาตัวเดียวผู้เฒ่าสองคน
เออ ผู้เฒ่าสองคน เออผู้หนึ่งพระขึ้นไปน้ำกันล่ะแต่ว่าบาดบาดผู้หนึ่งบัดไปเขียนเลขให้ขึ้นไปเบิ่งเลขเลขเลขหนึ่งหนึ่งทั้งเครื่อง
ที่ว่าแปดหนึ่งแปดสองบ่ปู
เครื่องต้นโพ ผ่านลงมาพันผู้เฒ่าผู้หนึ่งโอ้ยขาน้อยผมมีหยังให้ดอกว่าท่าน
อืม
ก็เลยเอาปลาให้ตายแล้วล่ะว่าท่านได้เอาไปโลดว่าท่านก็บอก
โอ้ยผู้ขาสิตีใส่เลขเจ้าของค่ะปู
แปดสองตี
เออแปดหนึ่งแปดสอง
ว่า ว่าอาจอาจจะได้เออเอาเอา
เออ <laughs> ตีถือถือเลขเจ้าของ
เอ อ
ถือกี่หรอกเอามันถือกี่หรอก
กูเลยว่าปลาตายนี่ว้ามันตายแล้วมันต้องเป็นศูนย์บ้าว่าสนุกคิดว่า
สองแปดมันถือได้
ผู้เฒ่าสองก็สิแปดสอง
ฐานว่ามัน
อืม
เออ
ศูนย์ตี
ปลาตัวหนึ่งก็สิแปดหนึ่งเลยค่ะปู
ถามเมืองสองก็อาจเป็นได้แปดหนึ่งก็ได้แปด
ฝันว่ามันหลอกหลังหรือแปดสองไหม
ศูนย์แปดหนึ่งเลย
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งเลย
น้องพี่เจน่าเป็นแนวทางมาไกลมากมันไกลกตีเขาโกก็นั่นแหละเนาะ
<laughs> ตีเอาเลขเจ้าของนี่แหล้ว
เนาะ เรียกกตีเขาของ
เออ
เห็นเลขเพิ่นบ่มัก
เจ้าของเบิดนั่นแหละ แต่ว่ามันก็งามอยู่มันติดแปดมักน้ำอยู่
งวดงวดงวดวันหนึ่งมันออกอหย่างของงวดวันหนึ่งเนาะ
ห้าหนึ่งเจ็ด
นั่นฝันว่าพญานาคยกหัวคนสองสองโตเนาะ
นั่น
แม่นอยู่
งวดก่อน
แม่น
พญานาค
งวดงวด
อยู่
ก็เจ็ดอยู่แล้ว
ที่แล้ว เออนั่นแหละ
ออกมาเลยแปดถือเป็นหยังเนาะแม่นอยู่
เออ ยกขึ้นสองโตเลข
แม่นอยู่เพิ่นมาอั่น
เจ็ดหัวพุ่นเนาะไปตีใส่แต่เจ็ดเจ็ดโอ้ยหาหัวมันเลย
ตีใส่แต่สองเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด
เออ หาตัว
แต่ว่าเลขติดแปดมักน้ำอยู่ปูอยู่
อ่านี่นะเลข
ปลาตายตัวหนึ่งก็สิ
แปดหนึ่งแปดสอง
ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่งเสร็จแล้วตีใส่เลขเจ้าของ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
ให้หนึ่งสามตัวเนาะให้หนึ่งสามตัวพุ่นนะ
ศูนย์สองอะไรดิ ถ้าศูนย์สองอะไรดิ
ค่ะ
เป็นศูนย์สองอะไรผู้เฒ่ามันมันสองคนเนาะ
มา ศูนย์สองกับมาอยู่คือกันเลข
ดีแล้วผู้หนึ่งมาให้นี่แล้วนี่ตัวนี้แหละตัวมันงาม
เลขมาสองอยู่คือกัน
เลขก็
เป็นไปได้เบิดนั่นล่ะ
เนาะ
เลขมาสองอยู่คือกันไหมงวดนี้นะ
อืม
เอาพิจารณาเบิ่งเพิ่นกับฟัน
อ่า นะคะ
อันนี้เลขทูบนี่ถือมาสองงวดสามงวดเลยเนาะปูเนาะ
เออเออ
เลขถูกถูกมาตลอดนะ
นะฮะ ถือกันจะได้สั่งยังกับปูว่า
ศาลา ศาลาเนี่ยศาลาหลังใหญ่มันไปสู่ห่างข้างกันเลย
อ๋อ
อ้าวหลังใหญ่ๆ
ฝ้ามันหวีไปแล้วอันนั้นแล้วแล้วตัวนั้นแล้วแล้ว
สร้างแล้วบางนึงก็สิได้เฮ็ดอีกบ่
งวดก้อนเลขตัวใดกับปู
ฮะ
หา หาหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย
บ่แม่นเจ็ดหนึ่งหาบ่
จากแล้วปูอะไรเก็บไปมัน
บ่ได้เก็บไว้แต่ อ่า เอา สำหรับเลขปูน
ก็เห็นหลวงปู่
ดูในตำนาน
ต้น ในตำนาน
ปู่ต้นโพก็ได้เนาะ
ปูต้นโพธิ์ล่ะซึ่งว่า
เออ <laughs> ปู่ต้นโพ
สำคัญอยู่
เพราะว่าธูปนี่เพิ่นไปจับจุดอยู่ต้นโพใหญ่
เออ
เนาะ
เนาะอืม
เป็นโพนาศาลา
นี่ค่ะท่านผู้ชมต้นโพใหญ่ เจ๊แดงเกิดมาก็เห็นรถต้นโพต้นนี้ใหญ่อีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม สิบ่สิพ้นโอบพุ่นบ่ นะ ที่เพิ่นจุดธูป ว่าจะเสียงดังอะไรแห่งตกใจเงียบๆ <laughs> นี่ค่ะ ใหญ่คูวัดคูบ้านเมือง สี่สิบพ้นโอบได้บ่นี่เนาะ ประมาณนั่นล่ะนี่ล่ะต้นโพที่เพิ่นมาจุดธูปค่ะท่านผู้ชม ได้สี่สองสามเนาะ สี่สองสามสิผ้ายางอ้อม เดี๋ยวเบิ่งในจอนี่ขึ้นหน่อยๆเด้อค่ะแต่ที่กิ่งใหญ่ ใหญ่อีหลี พระพุทธรูปก็มีเทิงๆโอ้โหพุ่นน่ะ วัดใดมีต้นโพแสดงว่าเป็นวัด ตรงใดมีตรงต้นโพแสดงว่าเป็นวัดอ้าวแม่นเหียงเลย แม่นเหียงหำโอ้ยเฮ้ยมาบังดูนี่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  โอ้ย เฮ้ยมาซูมซูมมึงไกลๆท่านผู้ชมเห็นบ่ โอ้ยเสร็จละ เสร็จละซูม เสร็จละซูมเข้ามาได้บ่คือบ่เห็นบ่ อ๋อ ตัวตัวซูมมันไปใส่เนาะเสียท่านผู้ชมเบิ่งนี่นะ นี่ดินี่ดิตัวซูมมันใส่ละ แล้วก็จับยังสิมันก็ซูมขึ้นนะ นะ นี่เด้นี่เด้ เสร็จละ เสร็จแล้วมันไปใส่แล้ว ฮะ มาจะเบิ่งโทรศัพท์หายไปใส่แล้วบัดนี้ งูเขียวน้อย มีกัน บ่เบิ่งแต่โทรศัพท์เบิ่งแต่ เบิ่งแต่โทรศัพท์บ่เบิ่งงู มันเข้าพุ่นบ่ เฮ้ยเป็นตาย้านขนคิงลุก มันอวยหัวขึ้นเทิง เว้ย พากันเบิ่งแต่โทรศัพท์บ่เบิ่ง งู ว้ายงูเขียวน้อยแต่ว่าตัวนี้น้อยตัวทอลำเฟียง แต่ว่ามันเป็นกันเป็นกัน มันเลียอยู่ตรงนี้ เฮ้ย จ้องแต่โทรศัพท์สิซูม มันอวยหัวขึ้นนั่นล่ะมันสิไปไส เฮ้ยตัวใหญ่ก็สิยั่งนี่ปะนี้ เอามีโกนพร้อม โอ้ยเป็นตาย้าน
โอ้ยคุณยาย
ใส่
เดินยายนั่งอยู่
ฮะ ยายใส่ยาย ยายหยัง โอ้ยบอกไปทั่วใส่ยาย
เด้ตัวน้อย
ใส่ใส่สิดู
รูปใหญ่
ใส่ยายนั่นนะ
พระพุทธรูป
อ๋อนี่บ่ อ๋อนี่เพิ่นจุดธูปนี่บ่
อ๋อ
อ๋อเพิ่นจุดธูปนี่ คุณยายเพิ่นได้สี่ สี่สองสามจุดงวดนี้ งวดก่อนได้ห้าหนึ่งเจ็ดบ่หนึ่งเจ็ดห้าบ่ เจ๊แดงก็บ่ได้มาเอาคลิป หรือมาเอาอยู่ก็ลืมโอ้ย นี่ค่ะ เนาะ ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเนาะเลขปู่ในตำนานหรือปู่ต้นโพก็ได้ เปลี่ยนสกาวมาหาไปแล้ว เห็นงูตกใจ ค่ะ อุ้ย ตะยานเนี่ย เอาไปละค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันเด้องวดนี้เด้อ จังได้เจ๊แดงมั่นใจทั้งถือทั้งล่างทั้งบน พ่องูแม่ เอองูเขียวหน่อยตัวทอลำเฟียงน้อยก็ปากกา
เป็นยัง
อืมน้อย น้อยก็หัวจุกปากกานี่นะ
เอาต้นไม้ก็มีงูนะ
ไว้เห็นเป็นตะยานคงขี้ลุก
อืม
อ่ะท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปนำกันงวดนี้เนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ